ผม ร้อยโททศพลชัยโกมิน ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับ
นางสาวรังสิมา รัชนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
นักเรียนบทเรียนทำการตรวจสอบจังหวัดกาญจนบุรีครับ
พลตรีวุฒิยาจันมาศผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้าครับ
ผมพลตรีผลิตจันทราสาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ดครับ
เป็นผู้บังคับกองทหารเกียรติยศสำหรับผู้แทนพระองค์ ในพิธีวางพวงมาลัยหนึ่งกองร้อยครับ
ภาพทั้งสองพระองค์อะ
นั้นผ่อนเสด็จตลอดเลยนะ
รัชกาลที่เก้าสมเด็จท่านก็
แล้วหมื่นกว่า
ครับ
แล้วหมื่นกว่าเนี่ย เคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายตัวเอง
มาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ
อ๋อไปเจอที่นั่นเนี่ยแล้วมีมุ่งมีไหมไปจัดงานจัดอะไรกันไม่มีแล้วไม่ไหวแล้วเป็นวัน
ครับ ก็ปปส อ๋อมีกลุ่มเป็นเป็นบาง
ครับท่านครับ
สำคัญ
มีร้อยตรีจินดาเหลืองสะอาดเสียชีวิตตกจุดวัด
แต่เปียกมาเล่าให้ฟังเลยผมจะได้ บอก เอา
เชิญวางพวงมาลาครับ ยกอกอัพ มือลง ขออนุญาตเรียนเชิญวางพวงมาลาครับ มือลง ขออนุญาตเรียนเชิญวางพวงมาลาครับ
Embassy of United of America นะครับ แล้วก็ Australian
ขออนุญาตเรียนเชิญวางพวงมาลาครับ ยกอกอัพ มือลง อกอัพ มือลง ขออนุญาตเรียนเชิญวางพวงมาลาครับ สั่งแถวเป็นภาพรวมครับ ต่อไปจะสั่งหน้าเดินครับ ยกอกอัพ มือลง ขออนุญาตเรียนเชิญวางพวงมาลาครับ
ตรงหน้ายัน ยกอก อึ๊บ
ผมยังถามเลยว่าเอ๊ะมี